ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย แคลดี ที พลัส เค ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เอ็งเข้ามาก่อน ครับผม
สามเดือนเขมรมุดไทยนับพัน ล่าสุดหวิดดับ ลำบากทหารไทยช่วยอีก จีนเทาขยี้แฉเขมรสูญหาย เปิดภาพลับเขมรดับคาฐานที่ภูผี ล่าสุดค่ะเขมรมีการออกมาแฉเขมรจนลิ้วล้อของฮุนเซนต้องมีการออกมาดิ้นพล่าน มีการออกมาปฏิเสธการเสียชีวิตของทหารเขมร โดยในวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Around the World ได้มีการโพสต์อ้างอิงสื่อขแมไทม์มีการระบุว่าเริ่มปิดไม่อยู่กองทัพเขมรโตละเลยทหารตุยในศึกสู้รบไทย หลังข่าวเริ่มสะพัดปล่อยร่างเกลื่อนป่าไม่ยอมไปเก็บ โดยผู้บัญชาการทหาร รองผู้บัญชาการทหารเจ้าหน้าที่ระดับสูง เจ้าหน้าที่ระดับล่างและกำลังพลทุกนายของกองทัพกัมพูชา ปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อคำกล่าวที่อ้างแพร่สะพัดบนสื่อสังคมออนไลน์ ที่กล่าวหาว่ารัฐบาลเพิกเฉยต่อนายทหารผู้ล่วงลับในศึกสู้รบกับไทยเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ตามรายงานของเว็บไซต์ข่าวขแมไทม์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นการออกมาตอบโต้ข้อความของบุคคลรายหนึ่งที่มีการใช้ชื่อว่าคิมชก โดยการตรวจสอบพบว่าเขาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองชาวกัมพูชาซึ่งก็มีผู้ติดตามนับแสนคน ซึ่งก็มีการโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก เน้นว่ารัฐบาลกัมพูชามีการทิ้งร่างเหล่านายทหารผู้ล่วงลับเอาไว้ในป่า โดยปราศจากการประกอบพิธีอย่างเหมาะสม และข่มขู่พวกญาติๆไม่ให้สอบถามเกี่ยวกับกำลังพลที่เป็นญาติของพวกเขา ในถ้อยแถลงที่เผยแพร่โดยกองทัพกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาได้มีการปฏิเสธคำกล่าวอ้างนี้ โดยบอกว่ามันเป็นคำกล่าวอ้างอันเป็นเท็จและชี้นำให้ประชาชนเข้าใจผิด ถ้อยแถลงที่เผยแพร่โดยกองทัพกัมพูชา มีการเน้นว่ารัฐบาลกัมพูชากระทรวงกลาโหมและกองบัญชาการกองทัพแสดงให้เห็นมาอย่างต่อเนื่องถึงความเคารพและเอาใจใส่อย่างสูงโดยการจัดพิธีที่สอดคล้องกับประเพณีของประเทศและให้เกียรติกับบรรดานายทหารผู้เสียสละที่เสียชีวิตขณะป้องกันประเทศ ในถ้อยแถลงของกองทัพอากาศกัมพูชามีการประณามการเผยแพร่ สิ่งที่เขาเรียกว่าข้อมูลที่แต่งขึ้นและบิดเบือน พร้อมกับมีการชี้ว่าพฤติกรรมนี้มีเจตนาเพื่อทำลายขวัญกำลังใจและดูหมิ่นกองทัพของประเทศและประชาชนชาวกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่มีต่อบูรณภาพแห่งดินแดน อย่างไรก็ตามเรื่องของการสูญเสียของทหารเขมรนั้น เราก็มีภาพหลักฐานที่ทหารกัมพูชาเสียชีวิตที่ภูมะเขือในช่วงศึก ห้า วันมาให้ได้ชมกัน ซึ่งในโลกโซเชียลส่วนใหญ่ไม่มีเผยแพร่ให้เห็นซึ่งก็เป็นภาพค่ะที่หลุดออกมาจากฝั่งเขมรเอง โดยภาพนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะได้รับมาจากคุณกรกฎเกตแก้ว นักรบหลายสมรภูมิ หน่วยกองร้อยทหารพรานจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ายปักธงชัย ซึ่งจากภาพค่ะก็เห็นได้ชัดเจนว่าทหารเขมรนอนดับร่างไร้วิญญาณ แต่ภาพพวกนี้ทางฝั่งเขมรไม่กล้าที่จะนำออกมาเปิดเผย นอกจากนี้ค่ะยังพบหลักฐานที่จีนเทามีการออกมาขยี้ซ้ำแฉเขมรสูญหายเป็นจำนวนมาก โดยชาวจีนในประเทศกัมพูชารายหนึ่งค่ะได้มีการออกมาปล่อยคลิปที่ตัวเองเป็นคนถ่ายเผยให้เห็นภาพญาติของชาวเขมรค่ะที่สูญหายจากศึก ห้า วัน มีการถือรูปคนในครอบครัวมานั่งรอรับข้าวสารแจกฟรีซึ่งก็มีจำนวนมากเรียกว่านับร้อยรายไม่เชื่อลองไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และตอนนี้พบหลักฐานอีกว่าชาวเขมรค่ะมีการหนีออกจากประเทศกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง มีการลักลอบเข้ามาประเทศไทยทุกวัน อย่างไรล่าสุดค่ะก็หวิดดับกลายเป็นผีเฝ้าชายแดน จนต้องลำบากทหารไทยเข้าช่วยเหลือ ซึ่งทหารไทยก็ใจดีเข้าไปช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม ทั้งๆที่รู้ว่าพวกเขมรไม่มีทางสำนึกบุญคุณ โดยเพจมุมมองเพื่อนบ้านค่ะได้มีการลงคลิประบุว่าจับเขมรได้ทุกวัน คลิปแรกค่ะเผยให้เห็นเขมรกำลังเก็บสัมภาระหลังจากที่ถูกจับได้ ส่วนอีกคลิปค่ะระบุว่าลำบากทหารต้องช่วยอีกเขมร ซึ่งก็เป็นคลิปที่เผยให้เห็นว่าชาวเขมรค่ะมีการลุยน้ำที่มีความลึกท่วมหัว หวังจะว่ายหนีข้ามมาฝั่งประเทศไทย ซึ่งคาดว่าเจ้าหน้าที่ค่ะสามารถควบคุมตัวชาวเขมรบางส่วนที่มีการว่ายน้ำเข้ามาได้แล้ว แต่ในแก๊งค่ะก็ดันมีคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น หากมีการฝ่ากระแสน้ำมาก็มีแต่จมดับอย่างแน่นอน เพราะดูท่าแล้วคงจะหันหลังกลับไปทางเดิมไม่ได้ เลยมีการยอมมอบตัวค่ะให้ทหารไทยจับ ซึ่งทหารไทยค่ะก็เลยต้องลำบาก มีการว่ายน้ำข้ามไปรับมาควบคุมตัว และก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปเหตุการณ์บางช่วงกันเลยค่ะ
ขึ้นมาน้ำนั่นน่ะระวังน้ำครับ
เองเข้ามาก่อน
ครับผม ถอดเสื้อมานั่งก่อน
แน่นๆนะ เกาะให้แน่นๆนะ
หมดยัง เหลือกระเป๋าไว้ไหม
หยิบหยิบออกมา โทรศัพท์บัตรประชาชนเอามาไว้ข้างหน้าตัวเอง
โดยวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจกองกำลังบุรพากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งส่วนแยกหนึ่งก็ได้มีการโพสต์สรุปสถิติการจับกุมว่าหลังจากการปิดด่านชายแดนสถิติการจับพุ่งสูงหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศเผยตัวเลข สาม เดือนจับผู้ลักลอบเข้าออกเมืองแล้วเกือบ เก้าร้อย คนตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเพียงระยะเวลาประมาณ สาม เดือนในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วได้มีการจับกุมผู้ลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งและมีผู้ต้องหาจำนวนมากถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ คนซึ่งมาจากหลายเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นชาวไทย สามร้อยห้าสิบสี่ คนชาวกัมพูชา สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนชาวจีน หก คนชาวไนจีเรีย หก คนชาวเมียนมา ยี่สิบสี่ คนชาวเชราลีโอน หนึ่ง คนชาวบังคลาเทศ เจ็ด คนและชาวปากีสถาน สอง คนข้อมูลการจับกุมแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักคือขาเข้ามีการจับกุม หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้งมีผู้ต้องหา หกร้อยยี่สิบหก คนส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชา สามร้อยเจ็ดสิบ คนและชาวไทย สองร้อยสิบห้า คนนอกจากนี้ยังพบชาวต่างชาติอื่นๆอาทิชาวจีนชาวไนจีเรียเมียนมาบังคลาเทศและชาวปากีสถานรวมถึงผู้ต้องหาที่มีหมายจับและผู้ที่มีประวัติอาชญากรรมอีกจำนวนหนึ่งส่วนขาออกมีการจับกุม สามสิบสาม ครั้งผู้ต้องหา สองร้อยสี่สิบหก คนโดยเป็นชาวไทยมากที่สุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนและชาวกัมพูชา หนึ่งร้อยสอง คนซึ่งแสดงให้เห็นว่าการลักลอบข้ามแดนไม่ได้มีแต่การเข้ามายังประเทศไทยเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีการลักลอบออกนอกประเทศด้วยนอกจากผู้ลักลอบเข้าออกเมืองแล้วเจ้าหน้าที่ยังสามารถจับกุมการลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมายได้อีกด้วยเช่นซิมโทรศัพท์รถจักรยานยนต์และเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของกลุ่มมิจฉาชีพที่ใช้ช่องทางดังกล่าวในการกระทำความผิดในรูปแบบต่างๆจากข้อมูลการจับกุมที่ระบุว่ามีชาวกัมพูชาจำนวนมากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนในบรรดาผู้ต้องหาทั้งหมดชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นของแรงงานกลุ่มนี้ที่ต้องยอมเสี่ยงชีวิตและทรัพย์สินเพื่อลักลอบเข้าสู่ประเทศไทยแม้สถานการณ์ชายแดนจะตึงเครียดขึ้นก็ตามแหล่งข่าวในพื้นที่ระบุว่าการที่แรงงานชาวกัมพูชายังคงพยายามที่จะเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้นมีสาเหตุหลักมาจากภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศกัมพูชาที่ซบเซาอย่างหนักประกอบกับการขาดแคลนงานและรายได้ ทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องประสบปัญหากับความยากจนและความเดือดร้อนในชีวิตประจำวัน ขณะที่ผู้นำประเทศกลับให้ความสำคัญกับการเผชิญหน้าทางการทหาร ซึ่งไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนแต่อย่างใด การเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวของหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ เป็นการเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเฝ้าระวัง และบังคับใช้กฎหมายบริเวณชายแดนอย่างเข้มงวด เพื่อควบคุมสถานการณ์การลักลอบเข้าออกเมืองที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังการปิดด่าน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจในพื้นที่โดยรวม
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม